สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆนะครับ วันนี้ก็อาจจะมืดหน่อยครับ เพราะว่าหลังจากการไลฟ์สดนะครับ นี่พาคุณยายมากินน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำที่บ้านไม่ไหลนะครับ ก็ต้องพามากินที่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันที่ต่ำนะครับ คุณยายจะถูก่อนนะครับ นี่ครับ คุณยายอยากถูนะครับ ให้เขาถูก่อนครับ ครับ วันนี้ฝนตกนะครับ บรรยากาศสวนไทยครับผม อ่า นี่ครับนี่หกโมงเย็นนะครับ พาคุณยายมากินน้ำนะครับ ก็แวะถูต้นไม้ก่อนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ให้คุณยายได้รับประทานกับน้องๆนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม ครับช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ น้ำอยู่ที่บ้านก็ไม่ไหลนะครับ ก็ต้องพาคุณยายมากินน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ วันละสองรอบครับ อตอนเที่ยงหนึ่งรอบ ตอนเย็นหนึ่งรอบนะครับ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ก็ให้คุณยายกินน้ำเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ให้อาบน้ำนะครับ เพราะว่ามันเย็นมากแล้วครับ ก็พาเดินกลับบ้านนะครับ ดูกันนะครับนี่บรรยากาศครับ มีม้ามีอะไรนะครับ คุณยายจะกลัวไหมครับ โอ้ คุณยายของเรานะครับ กินน้ำมาอิ่มมากครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ โอ้คุณยายกระปุกออมสินครับ ดูข้างหลังนะครับ ท้องตึงเลยนะครับนี่ นี่นะครับ คุณยายกลับเข้าที่นอนนะครับ มาเลยมา ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ คุณยายทำอะไรครับ ก็จะเล่นขี้ดินนะครับ ตามธรรมชาติของสัตว์ครับ นี่นะครับ ไปเร็วไปเร็วอันนี้นะครับ คุณยายเดินมาแล้วครับ ฮะ นี่ครับ น้องลำพูนอยู่ตัวเดียวก็หลุดนะครับนี่ อันนี้ผูกไว้เอาคุณยายไปกินน้ำก่อนนะครับ นี่น้องลำพูนหลุดครับ มาเลยมา จะเดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับ มาเร็วมามามา นี่ครับช้างหลุดนะครับนี่ จะเดินไปเที่ยวป่าเลยครับ โอ้ย นี่ครับนี่น้องลำพูนหลุดไปหาคุณยายนะครับเดินตามหาคุณยายครับ ตอนมืดๆนะครับ นี่นะครับ น้องลำพูนเดินตามหาคุณยายนะครับ ถอย ถอยเลยยายมา เดินตามหาคุณยายนะครับพาคุณยายไปอาบน้ำแค่แป๊บเดียวเองครับ ตอนมืดแล้วนะครับ โอ้คิดถึงคุณยายแรงครับ น้องลำพูนเนี่ย ขาดคุณยายไม่ได้เลยครับ เดินตามหาเลยนะครับ ดีนะครับที่มาเร็วนะครับถ้าไม่งั้นก็คง ต้องตามหากันอีกไกลนะครับเพราะว่า ไปไกลอยู่นะครับนี่ เดินเลยมาถึงหลัก คุณยายฟ้าใสแล้วนะครับน้องลำพูน เป็นช้างที่ แก้โซ่ได้นะครับ ถ้าเขาเล่นนี่หลุดหมดครับนี่โซ่ ฉลาดนะครับ ถ้าเขาได้หลุดครั้งหนึ่งแล้วก็ ต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามครับ นี่ครับ ก็ตอนเย็นๆนะครับ มืดแล้วครับ ครับ พากลับบ้านนะครับแต่ผูกคนละที่นะครับผูกด้วยกันไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะ ติดกันนะครับเวลาเขาติดกันนี่ร้องหากันเลยครับก็ต้องแยกออกห่างกันนะครับ ถอยคุณยายถอย ถอยมา ถอยเร็ว จะไปไหนเหรอ นี่นะครับคุณยาย พาเขาไปกินน้ำแป๊บเดียวนะครับน้องลำพูนนี่แก้โซ่เดินไปหาเลยครับ คิดถึงครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า มืดแล้วครับ หกโมงครึ่งแล้วครับ ตอนนี้นะครับ น้องลำพูนหลุดเดินหาคุณยายครับหาไม่เจอครับพาคุณยายไปกินน้ำแค่แป๊บเดียวเองนะครับ คุณยายนี่ก็กินอย่างเดียวครับไม่สนใจใครนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ วันนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับที่ อาจจะมืดๆไปนิดครับ เพราะว่า ก็เพิ่งไลฟ์สดขายอาหารเพิ่งเสร็จนะครับเพราะว่าตอน เช้าก็ไลฟ์ไม่ได้นะครับฝนตกนะครับครับขอบคุณครับ